สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นมีดญี่ปุ่นนะครับ ผมลับคมจบที่เบอร์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ด้วยหินจีนตัวนี้ นะครับ ก็เป็นคมกดเส้นผมปกติทั่วไป แต่คลิปนี้ผมจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็ดูไว้เป็น study case แล้วกันว่าที่ผมบอกว่ามันไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีความจำเป็นเนี่ย จริงหรือเปล่านะครับ ผมปั่นหรือเปล่า โจมตีคนอื่นหรือเปล่า ก็มายกตัวอย่างให้ดูให้ชัดๆนะครับ ว่ามันไม่มีประโยชน์ยังไง เล่มนี้ก็เป็นคมกดเส้นผมปกติ ลองดูนะครับ ไม่เห็นอีก ก็เป็นกดผมปกติทั่วไปนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้า เพื่อนๆรับไปแล้วเนี่ย เอาไปใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมขอไม่ถึง ยี่สิบ วินาที อ่ะ ตัดกระดาษลังนะครับ แค่นี้นะครับ มาลองกดเส้นผมกันดูใหม่ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ไม่เข้าแล้ว ทั้งแนวคมเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมบอกว่ามันไม่จำเป็นแล้วก็ ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นนะฮะ แค่รับให้มันกรีดกระดาษได้เนี่ยก็ เหลือเฟือต่อการใช้งานแล้วนะครับ ก็ให้ดูชัดๆนะครับว่า ไม่ได้จริงๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กไฮคาร์บอนนะครับ เป็นเหล็กกล้าทนสนิม high carbon stainless ก็รักษาคมได้ดีนะครับ ไม่ใช่ เหล็กกระหลงโป้งอะไร นี่ขนาดรักษาคมได้ดียังรักษาการกดเส้นผมไว้ไม่ได้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมบอกว่ามันไม่จำเป็นก็คือแบบนี้ ดังนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้าทำมันไม่ได้ แต่ถ้าอยากทำอยากกดเส้นผม อยากอะไรเล่นๆอย่างเงี้ย ก็ไปเน้นที่การเก็บเกสร ให้ดีนะครับ เก็บเกสรให้เกลี้ยงแล้วมันก็จะทำได้ อย่างมีดเล่มนี้เนี่ย ถ้าเอาไปสะบัดหนังเพิ่มเนี่ย มันก็จะได้ความคมกลับมา อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ได้กลับมาเยอะนะครับ ก็ใช้การสะบัดหนังทาสารขัด ที่มีคุณภาพ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ ยืนยันคำเดิมนะครับ คมกดเส้นผมไม่มีประโยชน์อะไร ผมทำเพื่อ ดึงดูดลูกค้าเฉยๆ มันมีประโยชน์อยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือมีประโยชน์กับตัวผมนี่แหละ ถ้าเพื่อนๆอยากได้คมกดเส้นผม ส่งมารับ ผมก็ได้ตังค์ถูกไหม อ่ะ นั่นคือประโยชน์ของมัน แค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ